สวัสดีครับ เอ่อผ่านมาไม่กี่ปี ครับสำหรับปืนยาวยอดนิยมในเมืองไทยนะครับ เอ่อก็คือ CZ หรือฝรั่งก็จะเรียกว่าบอโนครับผมครับวันนี้เราได้วันนี้เราได้ปืนมา กระบอกหนึ่งครับเป็นปืนยาวขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือแต่ตัวนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้มันก็คือปืน ปืนรุ่นใหม่บ้านเราซึ่งพอเปลี่ยนระยะเวลาไปแป๊บเดียวตอนนี้ จาก สี่ห้าสอง เป็น สี่ห้าห้า ครับสำหรับตัวนี้คือ สี่ห้าห้า แล้วก็พอผ่านไปอีกไม่กี่ปีก็กลายเป็น CZ สี่ห้าเจ็ด นะครับครับซึ่งตัวนี้จะเป็น CZ สี่ห้าห้า รุ่น รุ่นแรกๆนิดหนึ่งครับ รุ่นแรกๆนิดหนึ่งเราอาจจะดู ดูเป็น จุดสังเกตคร่าวๆว่า รุ่นแรกๆของ CZ อ่ะศูนย์หลังก็จะเป็น เป็นไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์ แบบ เอ่อปรับได้แบบเลื่อนเลื่อนเข้าเลื่อนออกครับศูนย์หลังจะเป็น ทรงเขาควายแล้วก็ เป็นแท่นแท่นศูนย์ก็จะเป็นแท่นศูนย์เล็กๆเวลา เราจะเลื่อนปรับระยะเนี่ย ก็ต้องใช้ไขควงคลายแล้วก็ขยับ ขยับดูที่ขีดด้านข้างนี้ครับ ครับ ส่วนศูนย์หน้าก็ ศูนย์หน้าก็เช่นเดียวกันครับศูนย์หน้าก็สามารถเลื่อนปรับได้เป็นปกติครับก็คือปรับให้มัน ลดต่ำหรือขึ้นสูงได้ แล้วแต่ระยะยิงที่เราจะตั้งไว้ครับเท่าที่เท่าที่ดูคร่าวๆในท้องตลาดนะครับ ตัวรุ่น สี่ห้าห้า Full Stock รุ่นนี้ หลังจากรุ่นนี้แล้วก็ยังไม่เห็นว่า CZ ทำเป็น Full Stock ลักษณะนี้มาอีกเลยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้จะเป็นพวก Full Stock แบบนี้ก็จะมีเป็น CZ ห้าสองเจ็ด ครับผมแล้วก็ เอ่อ พอเป็นลูกกรดก็จะเป็น สี่ห้าสอง ครับ สี่ห้าสอง แท่นศูนย์ก็จะมีแท่นศูนย์ก็จะ เอ่อเป็นลักษณะ เป็นปลอกรัดอยู่กับโคนลำกล้องครับแล้วก็เวลาเลื่อนปรับระยะก็ใช้ ใช้กดปุ่มด้านข้างเลื่อนเพื่อที่ให้ให้ศูนย์หลังกระดกขึ้นกระดกลงครับผมครับ พอมาเป็น สี่ห้าห้า ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับพันท้ายก็ยังเป็นพันท้ายทรงโค้ง แบบเดิมฮะแล้วก็ ตัวนี้ แมกกาซีนที่ให้มาก็ ยัง เอ่อน่าจะเป็นรุ่น รุ่นเริ่มเริ่มที่จะใช้เป็น แมกกาซีนแบบพลาสติกครับผม แต่ว่าตัวนี้ถามว่าเก่ามากไหมก็ยัง ยังไม่มากนะครับ เอ่อประมาณ สี่ห้า ปีครับผมครับ ประมาณ สี่ สี่ถึงห้า ปีครับ แค่ระยะเวลาแค่ประมาณ สี่ ปี ก็ถ้าดูจาก ดูจากเอ่อเลขกทนะครับ ตัวนี้ก็จะ ประมาณปี หกหนึ่ง ครับผมครับ แค่ระยะเวลา สี่ ปีเนี่ยทำให้ปืนที่ เป็นรุ่นใหม่ของเมื่อ สี่ ปีก่อนกลายเป็นปืนรุ่นเก่าคลาสสิก ซึ่ง ซึ่ง CZ ก็ไม่ได้ทำสต็อกยาวๆแบบนี้มาอีกแล้วครับ ก็เป็นที่เสาะหาของ ของเพื่อนๆกันครับ เดี๋ยววันนี้เรา ก็จะมาลอง ยิงเอายิงกระบอกนี้ดูนะครับว่า เอ่อ CZ สี่ห้าห้า รุ่นแรกๆเนี่ย คุณภาพจะเป็นยังไงบ้างกับรุ่น รุ่นหลังๆนิดนึงครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองยิง CZ สี่ห้าห้า กระบอกนี้เลยครับ เอ่อตัวนี้ผมยังไม่เคยลองยิงเลยไม่แน่ใจว่าศูนย์ที่ เจ้าของก็ ตั้งเอาไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ ไหนๆเราก็จะยิงปืนทรงคลาสสิกกันแล้ว เราก็เลย ไม่ติดกล้องครับผมครับ เดี๋ยวก็จะหาว่าคนแก่ยิงศูนย์เปิดไม่ได้ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับศูนย์เปิดก็ระยะ ห้าสิบ เมตรครับ ก็ อาจจะพลาดยิงนิดหน่อย พลาดยิงโดยที่ไม่ติดขาซ้ายครับครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง
ก็ ยิงง่ายดีเพราะว่าเป้ามันไม่ค่อยแกว่งครับเพราะไม่พอไม่กำลังขยายแล้วทำให้เรายิงง่ายนิดนึงแต่ว่าผลการยิงเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้กลุ่มประมาณไหนครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปดูผลการยิงหน้าเป้านิดนึงแล้วกันครับ
หนึ่ง
ครับหลังจากเรายิง ศูนย์เปิดไปชุดแรก ห้า นัดนะครับ ด้วยด้วยลูกเซเลอร์เบลอตขับครับ ก็เรา ไปดูกลุ่มกระสุน ก็มันจะกินสูงนิดนึงครับ เดี๋ยว เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนกระสุนนะครับ เปลี่ยนกระสุนเป็นเป็นอีเล่สปอร์ต ทีหนึ่ง แล้วเราจะปรับศูนย์แก้นิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้ ระยะ ห้าสิบ เมตรผมเล็งกลางแต่ว่ามันขึ้นไปที่ แนว บนสูงสูงเที่ยงครับ ก็เลยเดี๋ยวจะปรับปรับศูนย์ให้มันเข้าใกล้ดำอีกนิดนึง ดูที่ว่า ดูเอ่อเพื่อที่จะให้มันแยกกลุ่มกระสุนนิดนึงด้วยครับ แล้วก็ กลัวว่าเดี๋ยวต่อไปเรายิงอีเล่ฟอร์สอ่ะไม่แน่ใจว่าอีเล่ฟอร์สอ่ะมันวิ่งเร็วกว่า กลัวว่ามันจะ กินสูงหรือกินต่ำมากไปครับ พยายามก็เลยจะพยายามปรับ ปรับก็เอ่อปรับศูนย์ให้มันอยู่ประมาณกลางเป้าครับ ครับชุดนี้ก็จะใช้เป็น อีเล่สปอร์ตสีเขียวนี่นะครับ
หนึ่งพันหกสิบแปด หนึ่งพันแปดสิบแปด หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด
ครับเอ่อตอนนี้ยิงอีเล่สปอร์ตไปแล้วเดี๋ยวขอไปบันทึกผลหน้าเป้านิดหนึ่งครับ ครับชุดต่อไปจะเป็นอีเล่ฟอร์สครับ เราก็ปรับศูนย์อีกนิดนึงครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้พอเป็นอีเล่สปอร์ตก็ยัง ก็ยังกินสูงอยู่ หน่อยๆครับคราวนี้ก็ก็เลยปรับศูนย์ลงมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวดูกลุ่มอีเล่ฟอร์สอีกทีหนึ่งครับ
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด
ครับ ก็ ยิง ไปทั้งหมดสามกระสุน